สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ Voice เสียงประชาชนค่ะคุณผู้ชมคะบนฟุตบาทหรือทางเท้าที่เรารู้จักกันก็คือทางสาธารณะที่มีไว้ให้ประชาชนได้เดิน แต่ถ้าหากมีสิ่งของมากีดขวางแล้วประชาชนจะเดินได้อย่างไร ในวันนี้เราจะนำเสนอเรื่องของร้านขายของเก่าในเขตยานนาวานะคะ โดยเมื่อ 3 ปีที่ผ่านมาทางรายการเคยนำเสนอไปแล้ว แต่ก็ไม่ได้รับการแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างจริงจัง ในวันนี้จึงติดต่อไปที่สำนักงานเขตยานนาวาอีกครั้ง โดยทางท่านรักษาการผู้อำนวยการเขตยานนาวา ท่านจะลงพื้นที่พร้อมกับสื่อมวลชน และขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการร้านขายของเก่า ให้แก้ไขปัญหา และจะมีมาตรการจัดหนักสำหรับผู้ที่ฝ่าฝืนคำสั่งค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชมภาพของร้านขายของเก่าในเขตยานนาวา และฟังเสียงของท่านรักษาการผู้อำนวยการเขตยานนาวานะคะ ว่าท่านจะมีการแก้ไขเรื่องนี้อย่างไรค่ะ ทางเท้าหรือฟุตบาทเป็นทางสำหรับให้ประชาชนได้เดินใช้สัญจรไปมาได้อย่างสะดวก แต่ถ้าหากมีสิ่งของหรือรถยนต์มาจอดกีดขวางบนทางเท้า ประชาชนผู้ใช้ทางเท้าจะเดินได้อย่างไร มีประชาชนในเขตพื้นที่ยานนาวากรุงเทพมหานคร ได้ร้องเรียนมายังทีมข่าวว่า มีผู้ประกอบการร้านรับซื้อของเก่า ได้ตั้งวางสิ่งของที่รับซื้อมา ตั้งไว้บนทางเท้าเต็มไปหมด จนไม่สามารถเดินได้มานานนับหลายปี จนทำให้ประชาชน เด็กนักเรียนไม่สามารถเดินบนฟุตบาทได้ ต้องลงมาเดินบนถนน ทางทีมข่าวจึงได้ลงไปตรวจสอบร้านรับซื้อของเก่าในเขตยานนาวามากกว่า 5 ราย พบว่าผู้ประกอบการใช้ความเห็นแก่ตัวในการประกอบอาชีพ ตั้งวางสิ่งของบนพื้นทางเท้า แถมยังมีรถยนต์สาธารณะจอดกีดขวางบนทางเท้าอีกด้วย ผู้สื่อข่าวได้ประสานไปยังรักษาการผู้อำนวยการเขตยานนาวา และท่านได้ลงพื้นที่มาตรวจสอบพร้อมกับเจ้าหน้าที่เทศกิจ และเจ้าหน้าที่สิ่งแวดล้อมพร้อมทีมข่าวในจุดแรก ที่ถนนพระรามที่ 3 ซอย 60 ในขณะที่เจ้าหน้าที่มาถึง ผู้ประกอบการก็ได้เร่งเก็บของที่วางกีดขวางก่อนหน้านี้เข้าที่ และได้อ้างว่าเขาจะวางกีดขวางเป็นบางครั้งเท่านั้น ทางรักษาการผอ.เขตยานนาวาได้ประสานในเบื้องต้น ขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการ ให้ช่วยรักษาความสะอาด และเปิดช่องทางสัญจรบนทางเท้า และได้เดินทางไปต่อในจุดที่ 2 บริเวณปากซอยนนทรีย์ 26 และจุดที่ 3 บริเวณซอยสาธุประดิษฐ์ 37 ซึ่งทั้ง 3 จุดนี้เป็นจุดปัญหาหลักที่ประชาชนร้องเรียนเข้ามามากที่สุด ชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงใน 3 ที่พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า โดยเฉพาะในวันเสาร์และอาทิตย์ ทางร้านรับซื้อของเก่า จะตั้งวางสิ่งของเต็มไปหมด และเศษขยะบนพื้นถนนก็จะเยอะมาก เพราะเป็นวันหยุดที่ไม่มีเจ้าหน้าที่มาคอยตรวจตา ทางรักษาการผอ.เขตยานนาวาจะออกเตือนผู้ประกอบการในพื้นที่ทั้งหมด โดยไม่ให้ตั้งวางสิ่งของบนทางเท้า และให้ดูแลความสะอาด ตลอดจนจะตรวจสอบอาคารพาณิชย์ที่ใช้ในการเก็บของเก่า ว่ามีการขออนุญาตถูกต้องหรือไม่ และจะส่งเจ้าหน้าที่เทศกิจมาดูแลให้ถี่มากยิ่งขึ้น หากผู้ใดฝ่าฝืนคำสั่งก็จะมีโทษปรับวางของบนทางเท้า 2,000 บาท หรือตรวจพบว่าอาคารใช้ไม่ถูกต้อง ก็มีโทษปรับ 10,000 บาท และรักษาการผอ.เขตยานนาวาก็ได้ฝากขอบคุณทีมข่าว ที่ได้เป็นสื่อกลางประสานทุกข์ของชาวบ้านมายังเขตยานนาวาเพื่อแก้ไขต่อไป
จะมีส่วนเกี่ยวข้องทั้งในส่วนของที่ การปฏิบัติตามพรบการสาธารณสุข 2535 นะคะ ทางฝ่ายสิ่งแวดล้อมและสุขาภิบาลของสำนักเขตยานนาวานะคะ ก็ได้มาแนะนำนะคะ ได้มาตรวจนะคะ แล้วก็แนะนำ
ครับ
รวมทั้งเชิญไปประชุมนะคะ เพื่อให้ปฏิบัติให้ถูกต้องตามพรบดังกล่าวนะคะ
ครับ
ซึ่งผู้ค้าก็รับทราบแล้วก็ยินดีที่ให้ความร่วมมือ แต่ในบางช่วงเวลานะคะ
ครับ
ผู้ค้าก็มีการฝ่าฝืนบ้าง
ครับ
ในโอกาสที่ว่าเหตุผล ความจำเป็นของผู้ค้านะคะแต่ในเมื่อมีเหตุการณ์อย่างนี้ทางฝ่ายเทศกิจเองนะคะ
ครับ
ก็ได้มาจับปรับนะคะ มีการดำเนินคดีตามพรบรักษาความสะอาด 2535 นะคะ
ครับ
คืออันนี้ก็เป็นมาตรการที่เราทำร่วมกัน
ครับ
นะคะ นอกจากนี้ทางเราเองเนี่ยนะคะ ก็มีความตระหนักนะคะ หลังจากนี้ไปเนี่ยก็จะจัดเจ้าหน้าที่นะคะ ให้มาตรวจ
เข้มข้น
เข้มข้นตรวจอย่างสม่ำเสมอนะคะ เพื่อไม่ให้ผู้ค้าเนี่ยฝ่าฝืนนะคะ
ครับ
แล้วในวันนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณทางสื่อมวลชนนะคะ
ครับ
ที่ได้มาเป็นสื่อกลางนะคะ แล้วก็เป็นช่องทางที่ได้สื่อไปถึงประชาชนนะคะ
ครับ
ว่าเขาจะได้ ทราบว่าทางสำนักเขตเอง หรือว่าทางผู้ค้าเองเนี่ย
ครับ
ได้ดำเนินการอะไรบ้าง
ครับ
แล้วก็ทางเราก็ยินดีนะคะ ถ้าเผื่อว่ามีเหตุการณ์ที่อาจจะ เรื่องร้องเรียนเรื่องอื่นๆนะคะ ทางเราก็ยินดีที่จะให้ความร่วมมือนะคะ ในการที่จะมาแนะนำแล้วก็ใช้มาตรการบังคับนะคะ ในเรื่องให้ถูกต้องตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
ครับ
ค่ะ
อย่างอาคารเนี่ยฮะเอามาเก็บ สิ่งของของเก่าเนี่ยจริงๆแล้วถูกกฎหมายหรือไม่ครับ
คือลักษณะอาคารนะคะ ถ้า ปี 2556 ใช่ไหมคะ ที่ได้มีมาคือเรื่องอาคารการออกใบอนุญาตเนี่ยจะต้องดูในเรื่องของอาคารด้วยนะคะ ในเรื่องของผังเมืองด้วย
ครับ
นะคะ ในเรื่องของอาคารเนี่ยก็จะดูบ้านในเรื่องของความมั่นคงแข็งแรง ดูเรื่องว่า ขัดกับกฎหมายผังเมืองหรือไม่
ครับ
แต่ในที่ผ่านมาเนี่ยตั้งปี 2556 เนี่ยเขาก็ให้อนุญาตให้อาคารพาณิชย์เนี่ยที่มีพื้นที่ไม่เกิน 100 ตารางเมตรเนี่ยสามารถที่จะใช้สะสมของเก่าได้แต่พอหลังจากนี้ไปเนี่ยไม่สามารถออกใบอนุญาตได้แล้วค่ะ
ครับ อันนั้นต้องมาดู
ค่ะ อันนั้นก็ต้องมาดูในเรื่องของผังเมืองควบคู่กับในเรื่องของกฎหมายที่เขากำหนดตัวนั้นอยู่ด้วยค่ะ
ครับ ยังมีอีกหลายๆเจ้าในพื้นที่ของยานนาวาที่มีตั้งของวางทางเท้าอีกมากมาย มากกว่า 5 ที่ วันนี้ไปถึง 3 ที่เนี่ยส่วนที่เหลือเนี่ยจะฝากอะไรไปถึงคนที่ประกอบการนะฮะให้ เปิดทางยังไงแล้วก็จะดูแลไงไม่ให้เดือดร้อนชาวบ้านครับ
ค่ะในส่วนนี้นะคะทางสำนักเขตเองนะคะก็ต้องฝากผ่านทางสื่อมวลชนนะคะช่วยฝากไปถึงผู้ประกอบการด้วยนะคะถึงแม้ว่าเขาจะมองว่าอาชีพที่เขาทำเนี่ย
ครับ ครับ
เป็นอาชีพสุจริตนะคะแต่ว่าการทำของคุณเนี่ยก็ต้องนึกถึงส่วนรวมนะคะนึกถึงเพื่อนบ้านที่อยู่ข้างเคียงนะคะว่าการประกอบอาชีพของเราเนี่ยต้องไม่กระทบสิทธิ์ของผู้อื่น
ครับ
นะคะเพื่อแล้วก็สร้างความมั่นใจให้เพื่อนบ้านว่าคุณเราทำกิจการนี้แล้วเนี่ยเพื่อนบ้านเนี่ยอยู่อย่างปลอดภัยนะคะไม่ต้องกลัวว่าในเรื่องของการเกิดเหตุเพลิงไหม้หรือเรื่องของ แหล่งสะสมเชื้อโรคอันนี้นะคะ
ครับ
ก็เนื่องจากว่าต้องดูแลความสะอาดของตัวเองด้วยนะคะก็ต้องฝากไปทางผู้ประกอบการทุกท่านนะคะที่ทำในเรื่องของกิจการสะสม
ครับ
ของเหลือใช้ตรงนี้นะคะก็ต้องดูแลให้สะอาดเรียบร้อยเป็นไปตามพรบการสาธารณสุขนะคะหรือเป็นไปตามที่ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายสิ่งแวดล้อมแนะนำนะคะเพราะว่าเรื่องนี้มีกฎระเบียบกฎหมายเนี่ยควบคุมดูแลอยู่แล้วค่ะ
ครับ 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 ครับหากมีการฝ่าฝืนโทษปรับต่อครั้งเนี่ย
คือโทษปรับเนี่ยก็ต้องแยกตามพรบไปนะคะถ้าฝ่าฝืนในส่วนของพรบการสุข2535เนี่ยก็ถ้าเป็นเรื่องเหตุรำคาญนะคะก็จะปรับ ไม่เกิน 2,000 บาทในประมาณ 2,000 นี่นะคะแต่ว่าถ้าไปถึงพูดเรื่องไม่มีใบอนุญาตเนี่ยโทษจะหนักกว่าเป็น
ครับ
10,000 บาท
อืม
นะคะถ้าเรื่องใบอนุญาตนะคะ
ครับอันนี้ก็คือฝากเตือนไว้ด้วย
ค่ะ ค่ะฝากไว้ด้วยนะคะค่ะ
ครับจะไม่ถูกไม่อยากถูกปรับ 2,000 บาทก็
ค่ะอย่าคือให้ทำให้ถูกต้องนะคะเพราะว่าก็คำนึงถึงการทำมาค้าขายของพี่น้องที่ทำกิจการเรื่องนี้อยู่ด้วยนะคะเพราะว่าคุณก็พยายามทำแล้วก็ทำด้วยความสุจริตนะคะแต่ว่าต้องเข้มงวดในเรื่องความสะอาดเป็นหลักนะคะ
อย่า ครับ
ค่ะความเป็นระเบียบเรียบร้อยและนึกถึง เรื่องสิทธิของคนอื่นด้วยนะคะค่ะ
ผู้ประกอบการรับซื้อของเก่าทุกรายนะคะก็ได้รับปากกับท่านรักษาการผู้อำนวยการเขตยานนาวาว่าจะทำตามคำสั่งทุกประการและทางเขตเองค่ะก็จะมีการตรวจอาคารของทุกรายนะคะว่าเป็นไปตามกฎระเบียบหรือไม่ในช่วงหน้านะคะเราจะไปดูถึงความเดือดร้อนของกลุ่มผู้ค้าที่ตลาดโบ๊เบ๊ในเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายซึ่งถูกกลุ่มผู้หาผลประโยชน์นะคะรังแกแล้วก็คุกคามข่มขู่ด้วยค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับทุกรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999.
ภายในซอยพระยามหาอำมาตย์ในพื้นที่เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย ซอยกว้างประมาณ 8 เมตร ยาวประมาณ 300 เมตร ในยามค่ำคืนจะมีกลุ่มผู้ค้าประมาณ 200 ราย ได้จับจองพื้นที่ค้าขายมาเกือบ 10 ปี และมีผู้อ้างว่าเป็นผู้ดูแลพื้นที่มาเก็บค่าตั้งวางรายละ 6,000 บาทต่อเดือน และค่าปรับอีกเดือนละ 1,500 บาท ผู้แอบอ้างนี้บอกกับผู้ค้าว่าจะเก็บค่าใช้จ่ายเหล่านี้ ไปแบ่งให้กับเจ้าหน้าที่เทศกิจและตำรวจ ปัญหามาเกิดขึ้นปี 2554 ในเดือนกรกฎาคม กลุ่มผู้แอบอ้างว่าเป็นเจ้าของพื้นที่ได้มาแจ้งกับผู้ค้าว่าจะเรียกเก็บค่าตั้งวางขายของทุกราย รายละ 2-3 แสนบาท และจะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเดือนละ 6,000 บาทอีกต่อไป จะเสียแค่ค่าปรับรายเดือนเดือนละ 1,500 บาทต่อรายเท่านั้น กลุ่มผู้ค้ากว่า 10 รายไม่มีเงินที่จะมาจ่ายให้กับผู้อ้าง กลุ่มผู้อ้างก็ให้ผู้ค้ากว่า 10 รายโอนเงินค่าปรับ 1,500 บาท ผ่านบัญชีมานานหลายเดือน แต่ไม่มีใบเสร็จมาให้ ซึ่งที่ผ่านมามีใบเสร็จมาให้ และบอกกับเราว่าต้องปรับแบบนี้ทุกเดือน เพื่อเป็นการให้รู้ว่าในส่วนของเจ้าหน้าที่รัฐมีการจับกุมและกวดขันและปรับอยู่ทุกเดือน กลุ่มผู้ค้าจึงได้ถูกกลุ่มผู้อ้างข่มขู่คุกคาม โดยการเอารั้วเหล็กมาปิดกั้นณที่แผงของผู้ค้าที่รายจนปัจจุบัน ได้มีกลุ่มผู้ค้ารายใหม่เข้ามาวางแผงขายแทนที่กลุ่มผู้ค้ารายเดิมที่ไม่ยอมจ่ายเงินให้กับผู้แอบอ้าง จึงทำให้กลุ่มผู้ค้ากว่า 10 ราย ได้ทำหนังสือร้องเรียนไปยังศูนย์ดำรงธรรม แต่ก็ไม่เป็นผล ปัจจุบันไม่สามารถเข้าไปค้าขายได้นานนับเดือนแล้ว จึงได้ร้องผ่านสื่อมายังผู้สื่อข่าว ช่วยประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ความเป็นธรรม ผู้สื่อข่าวได้ประสานไปยังเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย ก็ได้พูดคุยกับผู้อำนวยการเขต ทางผู้อำนวยการเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย ก็ได้มีการจัดระเบียบผู้ค้า จะไม่ให้ขายบนพื้นฟุตบาทและถนนอีกต่อไป และรับปากว่าเรื่องที่มีผู้แอบอ้างรับเงินว่าไปปรับ ก็ให้ทางเทศกิจหาข้อมูล ผู้ที่แอบอ้างและกระทำผิดทุกคนมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ผมค้าขายอยู่ในตลาดโบ๊เบ๊ครับผม
ถนน
ซอยพญามหามาตย์ครับผมอยู่ใน
ครับ
หลังโรงพยาบาลหัวเฉียวครับ
ครับตรงนั้นเห็นมีผู้ค้าเยอะมีประมาณกี่ราย
ทั้งหมดถ้าพูดถึงจากปากซอยเลย ถึงท้ายซอยก็ประมาณเกือบ200ครับผม
ประมาณ200ราย
ครับผมอยู่ในเกณฑ์ประมาณ 200อยู่ประมาณเกือบ10
อยู่ตรงนี้มาประมาณกี่ปี
ปีครับผมตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ปี50ครับผม
ครับแล้วปัจจุบันมีปัญหาอะไร
ปัจจุบันนี้คือมันมีคนที่มาอ้าง พื้นที่ตรงนั้นอ่ะอ้างสิทธิ์ว่าโอเคตัวเองเซ้งมา
ครับ
แล้วก็มีคนเอาไปอ้างเซ้งให้กับเขานะครับแล้วทีนี้เขาก็
อ่า
นำคนมา มาไล่ที่ผมที่ผมค้าขายอยู่แต่เดิมเนี่ย
ครับ
เขาอ้างสิทธิ์ว่าโอเคเขาไปจ่ายค่าเซ้งมาแล้ว
ครับ
แล้วก็อ้างสิทธิ์ว่าตรงนั้นเขามีสิทธิ์ที่จะค้าขายเขาก็เอาคนมาลง
ครับ
แล้วก็ยึดพื้นที่จากผมไป
ก่อนหน้านี้เราเช่าเดือนเท่าไหร่
ก่อนหน้านี้มันถ้าเริ่มต้นเลยมันเดือนละ 6,000 ครับผม
เราต้องจ่ายทุกเดือนเดือนละ6,000
เดือนละ 6,000 นี่คือจ่ายทุกเดือนครับ
จ่ายให้กับใครฮะ
จ่ายให้กับคนที่ดูแลพื้นที่เขาก็อ้างว่าโอเคเขามีสิทธิ์ดูแลพื้นที่ตรงนั้น
ครับ
โอเคณตอนแรกเนี่ยผมก็ว่าโอเคมันก็ไม่หนักหนาพอรับได้เดือนละ
เขา
6,000
ครับเขาเอาไปจ่ายให้ใครที่เขาอ้างมาเนี่ย
คือเขาก็อ้างว่าโอเคเขาเคลียร์กับเจ้าหน้าที่รัฐมาไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ทางเขตทางเทศกิจนะแล้วก็เจ้าหน้าที่ทางสน.พระพาชัย
ครับ
ในส่วนของบางคนนะครับ
ครับ
ตรงนี้ผมก็ไม่รู้ว่าโอเคเขาจ่ายกับคนไหนอะไรยังไงแต่โอเคเขาอ้างมาลักษณะประมาณนั้น
ครับ
ครับผม
แล้ว เกิดปัญหาตอนปีไหน
ปัญหาเริ่มต้นนี่ปี 54ครับผม
ครับ
ปี54 53ต่อ 54ณตอนนั้นอ่ะเขา
ฮะ
เริ่มที่จะเอาไปปล่อยเซ้งแล้วไม่ได้เก็บเป็นรายเดือนเหมือนรอบแรกแล้วเหมือนตอนเริ่มต้นแล้ว
ครับ
ก็จะบอก ราคาเริ่มต้นนี้คือประมาณ แผงละ 200,000 จนท้ายสุดก็ตอนอันนี้มาก็คือ 300,000 ก็คือเป็นราคาที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ในระยะแรกนี่คือเริ่มที่ 200,000 ถ้าคนที่จ่าย
ครับ
200,000 นี่ก็คือไม่ต้องจ่ายรายเดือนอีก
ครับ
โอเคเริ่มต้นมันปี 54ครับผม
ครับคือถ้าจ่าย200,000ถึง300,000ปุ๊บเราไม่ต้องจ่ายรายเดือนเดือนละ6,000แล้ว
ใช่ครับผมใช่
แล้วเราต้องมีเสียอย่างอื่นอีกไหม
ก็คือมีเฉพาะจ่ายตรงนี้แล้วก็ไปเสียค่าปรับธรรมดาจากค่าปรับเทศกิจนี่ก็คือเดือนละ 1,000 ต่อแผง
ครับ
แล้วก็เสียค่าปรับ ตำรวจอีกเดือนละ500ต่อแผงนะครับผม
การที่เสีย 1,000 กับ1กับ500เนี่ย ทำไมเราต้องเสียทุกเดือน
อันนี้คือเขา ก็บอกว่ามันเป็นการจับปรับธรรมดาของพรบรักษาความสะอาดหรือว่าพรบจราจรอะไรพวกนี้แหละก็คือเป็นเสียค่าปรับเพราะตรงนั้นมันเป็นซอยสาธารณะครับผม
ด้วยความจริงแล้วเนี่ยทำทุกวันต้องปรับทุกวันถูกต้องไหม
ใช่ครับผมใช่ใช่
แต่ที่เขาให้ปรับเป็นเดือนละครั้งก็คือเป็น
คือเหมือนเป็นการอนุโลมเหมือนเป็นการอนุโลมจริงๆเขาเคยพูดอะว่าโอเคละ จับปรับแล้วเนี่ยไม่ว่าจะยังไงคุณมาขายต่อคุณก็โดนจับปรับอีกอาจจะเป็นวันละ10 ครั้งก็ยังได้เลย
อ๋อ
อันนี้คือเขาเคยอ้างมา
แต่นี่
นี่คือเจ้าหน้าที่เทศกิจ
อ๋อแต่นี่ผู้ดูแลบอกว่าถ้าเอาไปเสียเขาเดือนละ 1,500 บาท ปรับทางเจ้าหน้าที่เทศกิจ 1,000 ท้องที่ 500
ครับผม ครับผม
เท่ากับว่าปรับเดือนละครั้ง
ครับผมเดือนละครั้ง
ถือว่าจบกัน
ครับไม่อันนี้คืออย่างตำรวจ500นี่ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็คือมาจับปรับ ของเขาทุกเดือนนะตรงเนี้ย
ครับ ครับ
ส่วนเทศกิจนี่เริ่มต้นเลยนี่ก็คือให้คนตั้งแผงเลยแหละเก็บให้
ครับ
ตอนเริ่มต้นเลยเนี่ย
ฮะ
ก็เปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆก็จนเทศกิจมาจับปรับเองก็คือ ในลักษณะเหมือน อัน มันจะมี คนที่มาไล่เก็บแรกๆเลยก็คือคนเนี้ย ที่มาเก็บเป็น เจ้าหน้าที่มาเก็บแทนเทศกิจว่างั้นเถอะเดือนละ 1,000 เนี่ยถึงเวลาเขาก็จะมาเก็บ
ครับ
หลังจากเวลาผ่านไป1 เดือนเขาก็จะไปเอาใบเสร็จมาให้
ครับ
แล้วก็เก็บเดือนถัดไปอีกทีนึงเป็นลักษณะเหมือนจ่าย
คือ เดือนละครั้ง
เดือนละครั้งแต่ว่าใบเสร็จนี่ก็จะมาให้หลังจากจะเก็บเดือนถัดไป
อืม อ๋อคือเอาเงินจ่ายเดือนนี้แต่ใบเสร็จมาเดือนหน้า
ใช่ครับผม
อืม
ลักษณะอย่างนั้น
ครับ
จน มาเรื่อยๆก็มาเปลี่ยน เป็นเทศกิจมาเก็บเองแต่ก็ยังลักษณะเหมือนเดิมก็คือหลังจาก
ครับ เดือนละครั้ง
เก็บเงินไปแล้วก็เดือนถัดไปจะมาเก็บแล้วก็ค่อยเอาใบเสร็จเดือนที่ผ่านมามาให้ในลักษณะอย่างนั้นเหมือนเดิม
อืมครับ เหมือนเดิมทุกอย่าง
ครับผมครับผม
แล้วเห็นว่าล่าสุดมีการ ไล่รื้อที่โดยเห็นว่ามีเอาเหล็กมากั้น
ครับผมเริ่มต้นเลยนี่คือ คนที่ตั้งแผงอ่ะก็บอกว่าโอเคเนี่ยนี่เป็นแผงกั้นของเทศกิจเอามากั้นเฉพาะคนที่ไม่ได้จ่ายค่าเซ้งหรือว่า
ครับ
มีปัญหาในเรื่องการที่จะจ่ายค่าเซ้งค่าเช่าอะไรนี่แหละคนไหนมีปัญหา
หลายรายไหมหลายราย
ทั้งหมดก็10 กว่ารายครับแรกๆเลยเนี่ย
10 กว่ารายที่10 กว่ารายนี่คือไม่จ่ายค่าเซ้ง
ครับผมครับผม
ก็เลยมีเหล็กมากั้นหน้าร้านหมดเลย
ก็คือเขาไม่ได้กั้นพร้อมกันทุกคนก็คือเขาจะในลักษณะเริ่มต้นจาก แผงใดแผงหนึ่งก่อนโอเคเริ่มต้นนี้ก็คือเขาไม่ได้มากั้นแบบว่าทุกคนทั้ง10มากั้นทั้ง10ไม่ใช่ลักษณะอย่างนั้นแต่ว่ามากั้น
ครับ เป็นลายๆไป
เป็นลายๆไปก่อน
อืม
ก็คืออันนี้คนตั้งแผงก็บอกว่าเป็นของเทศกิจ
ครับ ฮะ แล้วพอ มาเอาเหล็กมากั้นอย่างนี้แล้วเราทำยังไงต่อ
ก็คือ เริ่มต้นนี้ก็คือยังฝืนขายกันอยู่
ครับ
ยังฝืนขายกันอยู่ แล้วทีนี้มันก็มาเปลี่ยน และลักษณะการ กดดัน
ครับ
ก็คือให้คน ในพื้นที่ที่ค้าขายนี่แหละด้วยการมากดดันก่อนว่าโอเคใครมีปัญหาก็เดี๋ยวเทศกิจจะปิดทั้งซอยนะไม่งั้นก็ เพราะฉะนั้นก็ต้องเคลียร์กันให้มันจบ เขาก็
ที่เราไม่จ่ายให้เขา2 ถึง 3 แสนเป็นเพราะอะไร
อันดับแรกผมมองว่าหนึ่งก็คือมันเป็นพื้นที่สาธารณะ
ครับ
ผมมองว่าเขาไม่น่าจะมีสิทธิ์หรือว่ามี ไอ้นี่ที่จะเอาไป เซ้งหรือว่าเอาไปให้คนอื่นได้ในลักษณะการเช่าเซ้งหรือว่าซื้อขายอะไรก็แล้วแต่
ครับ ครับ
อันนี้คืออันดับแรก
ครับ
แล้วอันดับที่สองนี่ประเด็นที่สองก็คือณตรงนั้นอ่ะผมมาอยู่ก่อนที่จะมีคนมาค้าขายอ่ะ
อืม
ก่อนเพื่อนเลยเป็นรายแรกเนี่ย จน3 ปีกว่า แล้วพวกนี้ค่อยค่อยเข้ามาทีหลัง
มาเก็บเงินเดือนละ6,000
เดือนละ 6,000 นี่เก็บตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แต่ว่าผ่านไป3 ปี
ครับ
ไอ้พวกที่บอกว่ามาเซ้งมาอะไรเนี่ยค่อยมาโผล่ขึ้นมา เพราะฉะนั้นผมมองว่าผมมาขายก่อนที่จะมีคนอื่นมาขายตั้ง3 ปีเนี่ย
เราจะเสียเพื่ออะไร
ผมว่าหนึ่งก็คือพื้นที่สาธารณะสองก็ผมมาอยู่ก่อนมันไม่น่าจะเป็นธรรมกับผม
แล้ว เห็นบางรายบอกว่าค้าขายก็แย่
ครับผมมันเริ่มแย่มันด้วยซ้ำไป
แย่แล้วก็ไม่มีเงินที่จะไปเซ้งเขาด้วย
ครับผมครับผมไอ้ตรงนั้นอ่ะ
ก็เลยปฏิเสธในการจ่ายเข้าไป
ใช่ครับผมใช่
ก็เลยถูกบีบ
ใช่ครับผมก็คือมาจบลงตรงที่ โอเคแหละแรกๆเขาก็คือบีบเอาคนเข้ามาพูดจาข่มขู่
ครับ
จนท้ายที่สุดเนี่ย เขาก็ยกคนมา
ครับ
ในกลุ่มคนที่มีจำนวนอ่ะ10 คนขึ้นไปอ่ะก็คือมาเอาคนมาลงของลงอะไรก่อนแล้วก็เอาพวก วัยรุ่นแล้วก็พวกชายฉกรรจ์อะไรมายืนคุมอยู่ในบริเวณใกล้ๆนะครับเพื่อที่จะไม่ให้คนที่
ข่มขู่คุกคามเรา
ครับผมก็คือพูดจาข่มขู่พร้อมทั้งวาจาทั้งจำนวนคนนั่นแหละมาเพื่อที่จะให้เราเกิดความกลัว
ครับ ครับ
ที่จะไม่อยากให้เราเข้าไปใช้พื้นที่ตรงนั้น
ครับแล้วพอหลังจากมีการข่มขู่เราได้ไปร้องเรียนที่
ร้องเรียนนี่ผมเริ่มต้นร้องเรียนเริ่มต้นนี่จาก ศูนย์ดำรงธรรม
ครับ
ผมไปเริ่มต้นตั้งแต่ปลายปีนะครับศูนย์ดำรงธรรมผมไปยื่นคำร้องเอาไว้ โอเคณตอนแรกนี่เขายังไม่ได้ใช้คนมายึดนะครับตอนท้ายปี51นี่แค่พูดจาข่มขู่เฉยๆ
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้ผม พอคำร้องอันเนี้ยผมส่งเข้าไปแล้วนะ โอเคมันไม่ได้เกิดการแก้ไขปัญหาหรือว่าทำ อะไรให้ผม ไอ้นี่ขึ้นในช่วงที่ตอนนั้นผมยังค้าขายอยู่
ครับ
คำร้องอันนี้ก็เหมือนกับเงียบหายไป
ครับ
โอเคละเหมือนกับเขาดูอยู่แต่ว่า มันไม่ได้รับการแก้ไขอ่ะโอเครับรู้เฉยๆเหมือนเป็นการรับรู้เฉยๆ
ครับ
จนช่วงสงกรานต์อ่ะผ่านตรงนี้มา 3-4 เดือนอ่ะช่วงสงกรานต์เขาก็เอาคนมายึด
รอบสุดท้าย
รอบสุดท้าย ผมมาร้องที่กทม จากที่ไปคจช.แล้วมาที่กทมก็ยังเรื่องก็ยังเงียบหายอยู่
ครับ
โอเคครับผมเป็นถือว่าเป็นตัวแทนผู้ค้าที่อยู่ในซอยพญามหาอมาตย์นะครับประมาณ10 กว่ารายที่มีความเดือดร้อน ได้มาร้องให้สื่อมวลชนได้ขอความช่วยเหลือตรงนี้หน่อยนึงให้ความเป็นธรรมกับผู้ค้าที่เดือดร้อนทุกคนนะครับประมาณ10 กว่าคนเนี่ย ให้ ให้โอเคให้ได้รับความเป็นธรรมจากในสิ่งที่เดือดร้อนอยู่ไม่ว่าจะเป็น แผงค้าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่กลุ่มผู้อิทธิพลมาข่มขู่คุกคามอยู่ณตอนนี้ อยากให้สื่อมวลชนเป็นสื่อกลางแล้วก็เรียกร้องความเป็นธรรมให้หน่อยนึงครับผม
กลุ่มผู้ที่อ้างว่าเป็นผู้ดูแลตลอดระยะเวลา 10 ปี ก็มีการเก็บเงินจากผู้ค้ารายละ 6,000 บาท ยังไม่รวมอีกเดือนละ 1,500 บาทนะคะที่ให้กับตำรวจแล้วก็เทศกิจ และทางผอ.เขตป้อมปราบเอง ท่านก็ได้บอกว่าจะเอาผิดกับผู้ที่ไปเกี่ยวข้องกับการเก็บสวยในครั้งนี้ และเรื่องนี้จะไม่เป็นมวยล้มอย่างแน่นอนค่ะ ช่วงนี้นะคะจะพักกันก่อนช่วงหน้ากลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับทุกรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999
เรื่องราวทั้งสองเรื่องนี้นะคะทางรายการจะติดตามผลการดำเนินการมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะคะว่าทางหน่วยงานภาครัฐจะแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนที่เดือดร้อนได้หรือไม่ค่ะวันนี้นะคะเวลาของรายการ Voice เสียงประชาชนก็หมดลงแล้วค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของกฎหมายอยากจะโทรปรึกษาทนายความสามารถโทรมาปรึกษาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นให้อยู่ด้านล่างและท่านใดนะคะมีเรื่องราวอยากจะร้องเรียนหรือว่ามีเรื่องดีๆนะคะที่อยากให้รายการนำเสนอส่งเรื่องมาได้เลยค่ะตามที่อยู่ด้านล่างหรือว่าอีเมลด้านล่างนี้นะคะวันนี้เราจะลากันไปด้วยภาพบรรยากาศการเปิดร้าน1นิคม1ผลิตภัณฑ์ขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกและเสียงของท่านนายกสมาคมแม่บ้านค่ะดิฉันต้องลาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าทางช่อง bangkok ชาแนลสวัสดีค่ะ
วัตถุประสงค์ของการจัดตั้งร้านหนึ่งนิคมหนึ่งผลิตภัณฑ์ร้านนี้นะคะ เป็นร้านที่3สาขาหลักเมือง เราเรียกว่าสาขาหลักเมือง ก็คือ ร้านหนึ่งนิคมหนึ่งผลิตภัณฑ์เนี่ยตั้งขึ้นมาเพื่อสนับสนุนสินค้าและผลิตภัณฑ์ของทหารผ่านศึกทั่วประเทศส่งเข้ามาจำหน่าย และตอนนี้สาขาเนี้ยเราจะผลิตสินค้าแบรนด์ ซึ่งเราอาจจะทำมาเองเพื่อจะประชาสัมพันธ์ให้รู้ถึงว่าสินค้าพวกนี้เป็นทหารผ่านศึกแล้วรายได้เนี่ยก็จะกลับไปสู่ทหารผ่านศึกและครอบครัว เนี่ยค่ะ ค่ะ ค่ะ ร้านนี้จริงๆแล้วดำเนินการมาตั้งแต่วันที่1กุมภานะคะ แต่ว่าวันนี้เป็นวันสถาปนาสมาคมแม่บ้านองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก เราก็เลยถือโอกาส เปิดร้านเป็นอย่างเป็นทางการ แล้วร้านผลิตภัณฑ์ข้างในเนี่ยก็จะเป็นสินค้าที่มาจากทหารผ่านศึก บางส่วน แล้วก็เป็นสินค้าที่เราผลิตเพื่อประชาสัมพันธ์บางส่วน แล้วเพื่อให้ สินค้าร้านค้าดูน่าทาน แล้วก็ดูน่าซื้อ ก็มีร้านไอศครีมค่ะซึ่งเป็นของ ผู้ประกอบธุรกิจ ซึ่งมาช่วยเหลือร้าน เพราะว่ารายได้ทั้งหมดที่ขายได้จากร้านไอศครีม แล้วก็ร้านน้ำนี่นะคะ จะสนับสนุนให้ศาลหลักเมืองทั้งหมดเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็เชิญชวนท่านที่สนใจนะคะ เลือกชมและซื้อสินค้าจากร้านหนึ่งนิคมหนึ่งผลิตภัณฑ์ทั้ง 3 สาขา สาขา องค์การทหารผ่านศึกส่วนกลาง สาขาโรงพยาบาล และสาขานี้เป็นสาขาที่ 3 สาขาหลักเมืองค่ะได้โดยเฉพาะสาขาหลักเมืองนี่จะเปิดให้บริการตั้งทุกวันไม่มีวันหยุดราชการนะคะ ตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ ขอเชิญชวนนะคะ เพื่อสนับสนุนสินค้าทหารผ่านศึกค่ะ ขอบคุณค่ะขอบ